อันนี้กาแฟนะคะ
จิบกาแฟแลแม่น้ำ
สวัสดีครับ ผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจ้อยๆมาแล้วครับ ลุงปีเตอร์เลาะเสาะแซบครับ วันนี้ครับอยู่กลางลำน้ำโขงครับพี่น้องครับบ่ได้ยืนอยู่เทิงฝั่งคือแต่เก่าแต่ก่อนแล้วเด้อครับเด้อ ด้วยมีโครงการครับเที่ยวนครพนมชมสองฝั่งโขงนะครับ หรือว่าจะมาแลสองฝั่งโขงก็ได้ครับ มาพร้อมกับนี่ครับนี่เฮียเปียกเฮียเปียกแล้วก็ทีมงานยูทูบเบอร์คนไทยฟากของ พ่อใหญ่กองแลและก็มี สาวๆสวยๆครับอยู่ในเรือ คายักนะครับนี่ คุณนะท่านอาจารย์อุทินก็มานะครับ
กาแฟมาแล้ว
พี่อันนั้นข้างหน้านะครับพี่อนนาเหรอ
อย่าลมก่อนได้บริเกตได้ลมก่อน
โอ้โห
ค่ะแฟนคลับของพี่ปีเตอร์ทุกคนค่ะ
อายกมาได้
ข้างหลังผมนี่พี่อาร์ตนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรากลับกล้องกันสักหน่อยนึงนะข้างหน้าหน่อย
สวัสดีค่ะแฟนคลับของอาจารย์สมบัติค่ะ
นี่
กล้องยังไม่ตั้งเลย
เอาพี่อาร์ตดูกล้องหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมทำหน้าที่เป็นนายท้าย
ข้างหลังผมคือเขื่อนนครพนมนะครับเขื่อนนครพนม
โอ้
นี่เลยฮะ
แก้วเรือ
โอ้
แก้วละ10 บาท
โคตรแจ๋วเลยครับแว่นตานี้เหมาะกับการ ปั่นจักรยานทางไกลนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์
ค่าบริการแพงกว่ากาแฟนะวันนี้นะ
ใช่ค่าบริการ
มื้อนี้ครับพี่น้องลุงปีเตอร์มากินกาแฟนะครับ อยู่กลางลำน้ำโขงครับพี่น้อง บรรยากาศนี่สุดยอดเลยครับ คุณสวัสดิ์สวัสดีครับสบายดีสบายดี อ่ะเดี๋ยวกล้องหลังหน่อยนะครับนี่
ไอ้ฉากหลังให้เห็นไอ้ตรงองค์พระธาตุนะเรามา
อันนี้ขายกาแฟบ่ครับเฮีย
ครับ
โอ้ผู้เดียวกำลังบริการกาแฟกันอยู่ในนี่
แก้วนี้150นะคะ
สโลแกน
แก้ว150
กาแฟกองแรงนี่ก็คือ10 บาทครับ
สมุทรสงครามเขามีตลาด
เออ
น้ำกระตลาดน้ำใช่ไหมพี่เปียก
อันนี้ตลาดน้ำครับ
ต้องราคาพิเศษเลยนะกาแฟ
โอ้โห นั่งกินกาแฟกลางน้ำโขงครับพี่น้องครับ
ที่นี้ก็
ผู้ใดกำลัง ที่เขามาชมรายการของเราครับ เขามาเลยครับเนี่ย เออ
พิเศษ
เขามาเลยครับพี่น้องเขามาได้เลยตอนนี้
อาจารย์เบียดไปไหมคะ
เอาเรือเราอีลำอยู่ไหนอะ
อีกลำหนึ่งมาประกบข้างๆ
อาจารย์ไม่เบียดใช่ไหมคะ
ไม่เบียดครับ
โอ้โหนี่บริการกาแฟกันกลางน้ำโขงเลยครับพี่น้อง
มันจะหก
อย่างเด็ดเลยครับกลางบริการกาแฟ
แก้วละ10 บาทแก้วละ10 บาท
กลางน้ำโขง
หน่อยนะคะ ขอ
หอมมาก
กาแฟ
กองแลแก้วละ เออแต่ไม่
นี่ครับ
ค่าเรือค่าเรือต่างหาก
ขออนุญาตอาจารย์คะ
โอ้ยนี่เนาะ
อาจารย์สมบัติพร้อมหรือยังคะ
ที่ไปที่มาของกินก็ว่ากินกาแฟต้องระวังตาบอดนี่
โอ้โห
คืออาจารย์ที่เห็นเมื่อกี้นี่ครับ บอซ่อนออกครับพี่น้อง ซ่อนมันห่างตานะ เออตาบอด
มาค่ะมาค่ะ วันนี้กินบรรยากาศด้วยกาแฟอร่อยอร่อย
บรรยากาศสวยงามครับ คุณสวัสดิ์สวยงามมากครับ สวยงามมาก เอ้า เห็นบรรยากาศของจังหวัดนครพนมนมนมครับพี่น้อง
อมอมอม
เอออันทั้งหน้าเฮ้านี่ครับพี่น้อง อันนี้เขาห้องว่าพระธาตุเมืองเก่าหรือว่าพระธาตุศรีโคตบองนะครับเด้ออยู่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน นะครับ ตั้งอยู่นี่นะครับบ่ไปไสบ่ย้ายไปไสนะครับ อยู่นี่มาแต่เฮิงแต่โดน นะครับ อยู่หม่องเก่าหม่องแก่นะครับแต่
ชัดเลยนะพี่ปีเตอร์
ที่ครับ
ภาษาอังกฤษครับพี่นา
ภาษาอังกฤษหน่อยครับ
นี่ครับพระธาตุเมืองเก่าพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ ดูครับโอ้โหนะ นี่สร้างพร้อมๆกับพระธาตุพนมเลยนะครับ สวยงามบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขงนี่บอกเลยครับว่า
คุกกี้ครับ
ได้อรรถรสมากนะครับ ทั้ง
โตโน่โตโน่ว่ายน้ำมาแล้วเนี่ยโตโน่มาว่าย
โตโน่โตโน่ข้ามตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
มาขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ
มาขึ้นตรงนี้เลยเนาะ
รถก็ได้ไม่มีปัญหา
โอ้โหเด็ดเด็ดเด็ด
แล้วมาขึ้นตรงนี้
ใช่ครับลงอยู่นู่น ลงอยู่แถวหน้าวัดกลางพุ่นเหรอวะ แล้วก็ลอยมาแล้วก็ข้ามตรงนี้ อันนี้เขื่อนนครพนมนะครับ เป็นเขื่อนที่สวยงาม ทอดยาวจนถึงบ้านท่าค้อนะครับนะจากนู่นสวรรค์ชายโขง
นี่เหล็กลอยน้ำเนี่ย
เอาอาจารย์เหล็กลอยน้ำเหล็กยังลอยบินได้เลยนะอาจารย์
เหล็กก็บินได้ด้วยลอยน้ำด้วย
อันนี้เหล็กไหล
โอ้บรรยากาศคักอีหลีด้วยครับเด้อเอาพี่น้อง FC นะครับทั้ง YouTube นะครับ
เด้อความฝันที่
ทั้ง YouTube ทั้งแฟนเพจนะครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาได้เลย คอมเมนต์กันมาเยอะๆหน่อยนะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆหน่อย
FC พี่
นะครับ อยากคุยด้วยนะครับ
จะทิ้งกันไปแล้วเหรอ
ครับ
ป๋าเอาน้ำอะไร กาแฟปกติ
การเชื่อมต่อเครือข่ายไม่เสถียรมาสั่น
ไม่ใช่มัน
ออกมากลางออกมากลางน้ำโขงดิ
หน่อย
อัดคลิปไว้ไม่ต้องไลฟ์สดอัดคลิปไปผมตัดเอา
บันทึกไว้
ป๋าบัตร
เอาไป
ป๋าบัตรคะจะไลฟ์หรือยังจะได้ตั้งตัว
ตอนนี้เราอยู่กลางน้ำโขงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางน้ำโขงนะครับ แล้วยังจะมีอีกหนึ่งช่องนะครับ คนไทยฝากของนะครับ
จับสัญญาณลาว
จะมีอีกหนึ่งช่องคือคนไทยฝากของนะครับ จะทำการไลฟ์สดอีกเช่นเดียวกันนะครับ
พร้อมหรือยังคะคนไทยฟ้าของ
ไม่พร้อมครับ
อาโถ
บุญยังบ่ฮอดเจ้า เอาฝันที่เป็นจริงเบิดแต่ตัวคนนี้ทำสุขขนาดสี
แม่
โอ้โห
เอาลงไปถึงนู่นแล้วเหรอเมื่อกี้นี่เมื่อกี้ยังอยู่ข้างบนนู้นไม่ใช่เหรอ
แม่
โอ้สามลำสามลำมีสามลำแล้วตอนนี้นะครับ
ลำนี้ทักไปเร็วมากเลย
ครับผมว่าง่ายๆครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับลุงปีเตอร์ลงมาโปรโมทประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนมนะครับนี่
ยกแก้วหันหน้ามาทางนี้
เราจะมีเรือยางนะครับ เรือยางเป็นเรือคายักนะครับ เป็นเรือคายักเนาะเขาห้องคือคายักอยู่วะแม่นอยู่ปะเขาเรียกเรือคายักไหมอันนี้คายักเนาะ
ค่ะ
คายักคายัก
หรือคายักอะไรนะ
เรือคายักเนาะก็เป็นเรือยางนะครับที่เราเอามาบริการพี่น้องประชาชนคนไทยคนลาวคนต่างชาติแดนไกลนะครับที่มาเที่ยว ก็บอกทีมงานเราได้นะครับ อยู่บริเวณ
ทำไมหัวหน้าทีมเราไม่เปียก
บ้านหนองจันนะครับ อยู่บ้านหนองจันนะครับ
นี่
ท่าเรือบ้านหนองจันนะครับ
แต่กินกาแฟแล้วยังมี
กาแฟพิเศษนะกาแฟพิเศษ
โอ้ครับครับ
เจ้าที่แล้ว
เดี๋ยวสินี่ไหว้เจ้าที่ด้วยนะ
ไม่มีอีกแล้วเออ
นี่
ขอสัญญาว่าผมจะพาลูก
กินทั้งทีนี่ยกเป็นขวด
ต้องได้เป๊กนะครับนี่ต้องได้เป๊กแล้วนะครับ
ดีมากเลยนายท้าย
ไหวเจ้าที่แล้วเออ
กาแฟ
ความฝันครับความฝัน
เดี๋ยวเอามันลงจังดื่ม
โอ้คักนะพี่น้องบรรยากาศคัก
วันนี้มีให้สมาชิกทั้งหมด
ไปทางนู้นได้ไหมคะไปทาง
12 ขวด
โอ้โห
ลองลงไปทางพิทักษ์หรือปะ
ไปทางไหน
ลองขึ้นเหนือไปทางเหนือ
อ๋อลองที่เหนือโอ้ไปตะกวนน้ำ
เย็นเปลี่ยนเวรให้คนอื่นเขามาก่อน
สัญญาว่า
ต้องพายนะ
จะพาท่าน
เปลี่ยนเวรให้คนอื่นก่อนเออ
ตอนนี้เราออกกำลังกายหน่อย เสร็จแล้วไหล
เพราะแบบนี้แหละอาจารย์
อ่า
เกาะเรือใหญ่ไป
โอ้โหมันบาดมาก
ชอบเกาะ
เฮียส่งไม้พายต่อเลยครับเฮีย
มันสุดยอด
เฮียส่งไม้พายต่อไปหน่อยครับ
ไปพุ่นพาไปข้างเหนือหน่อยนะไปหอดโรงแรมก็ได้
ไหว้พระศรี
แล้วจะปล่อยไหลลงมา
หาโรงแรมต้องติดเครื่อง
ไหว้ปู่ไหม
นี่เครื่องไปหอดวัดมหาธาตุไป
ไปส่งผมก่อน
ไปหอดวัดมหาธาตุ
ส่งไหนพี่เปียก
ผมไปดูข้างบนให้เขาเรียบร้อยประกอบอีกลำหนึ่งก่อนครบสี่ลำ
อ๋อเขามาเพิ่มใช่ไหมอยากประกอบอีก
อ๋อยังมีอีกลำหนึ่งใช่ไหม
หลายกลุ่มเลยเขาจะมาผมโพสต์ไว้หันเลิก2 ทุ่มไหนเลิก8 โมงไหน
มีเรือฟรียังมาแล้ว
เหรอคะ
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตดีหรือยังนะครับ ถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีขึ้นมาแล้วนะครับ ช่วยส่งสัญญาณให้หน่อยนะครับ กดหนึ่งให้หน่อย กดหนึ่งให้หน่อย สัญญาณอินเทอร์เน็ตชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยนะครับนี่ เรือหาปลาก็จะไหลแบบนี้เลยครับ โอ้สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย
เอารถฟังเลย
โอ้คักขนาดครับเที่ยวนครพนมมือนี้ครับ
คนไทยป้าของ
เดี๋ยวจะอยู่ฝั่งโน้นไหน
สวัสดีค่ะแฟนคลับ
เพราะว่าอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวมันจะ
ของอาจารย์สมบัติทุกท่านนะคะ
นี่
สวัสดีค่ะพี่สีค่ะเป็น FC ของอาจารย์สมบัติค่ะ
กลางแม่น้ำโขงค่ะ
มาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อหาเบิ่งบ่ได้ง่ายเด้
เข้าฝั่งแล้ว
นะมีทั้งอันเฮือพายคายักมีทั้งเฮือกี
ต้องเข้ากลางมันไม่มีสัญญาณ
มันบ่แม่นเรื่องง่ายที่สิมาพบปะกันได้แบบนี้เด้ เออนานนานทียังได้
เขาเรียกว่าคนมีบุญต่อกันก็เลยมาเจอกัน
คนถ้าคนบอกกล้านี่บ่ได้ขี่เลยคนบ่มีวาสนา
เออคนบ่มีวาสนาบ่ได้มานั่งได้บางคนย้านเด้ได้สั่นเบิ่งๆอยู่ก็มีเด้เออ
นี่
ไอ้ปีเตอร์
ไหลมองไหลมองไหลมอง
ย่านอยู่แต่ว่าก็ยังมักมวน
นี่เรือไหลมองครับพี่น้องครับ
ย่านเอาไว้ส่วนหนึ่ง
สุดยอดเลย
หาปลาเด้อพี่น้องเรือหาปลา
เรือเล็กคือกันเนอนี่ก็ได้เนาะ
เรือท่องเที่ยว
น้ำใสขนาดเลยพี่น้องเห็นได้เห็นทางใต้เลยครับ
เก่งมากเลย
เรือเล็ก
โอ้คักขนาด
จากฝั่ง
ต้องแลพายเก่งจังเลย
เอานี่นี่
ใส่เสื้อกองแรกคนสามประเทศ
น้องเด้อ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวผมจะจัดคิวผมขึ้นไปจัดคิว
สวัสดี เจ้า
ตอนนี้เราเลาะมาอยู่ติดริมฝั่งเขาเอิ้นริมฝั่งริมฝั่งทั้งฝั่งไทย
ริมฝั่งน้ำนะ
ทั้งพุ่น ทางนี้ฝั่งไทยทั้งนั้นเราเป็นฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ขอเพลงล่องเรือหารักหน่อยนะ
ลอง
กดหนึ่งครับ สมุทรปราการชัดดีครับ ขอบคุณมากครับ
ถึงบ้านจังเลยนะสมุทรปราการ
ทำแลพายเก่งจังเลย
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ตอนนี้เราไลฟ์สดนะครับ พร้อมกันทั้งสองช่องทางนะครับ ทางช่องแดงแล้วก็ช่องสีน้ำเงินนะครับ
FC ผม
เลาะเซาะแซบนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้สองช่องทางเลยนะครับ
ผมโพสต์เฟซบุ๊กเขาก็มา
ไลฟ์สดพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้
เขามีหน้าที่แค่จ่ายกาแฟแก้วละ 10 บาทแค่นั้นแหละ เออ ที่เหลือค่าบริการเรือก็ 50 บาท
เอาพูดใหม่ พูดใหม่ พูดใหม่เมื่อกี้
คือกาแฟนี่ยังเหมือนเดิม แก้วละ 10 บาทนะครับ กาแฟของกองแล แต่ว่าค่าบริการเรือนี่
เดี๋ยวนะ พยายามดึงให้มัน
ชั่วโมงหนึ่ง
เอาเรือไปรับกลางแม่น้ำโขงอีก 1,000
เดี๋ยวนะ
อันนั้นแล้วแต่โยมค่ะ ครับ แต่ตอนนี้ก็คือการ
เออ ดึงให้มันไปอย่างนี้ครับ เออ จะให้
ก็ไปเทียบเรือหาปลากันเถอะ
กองทุนนะครับ
จะให้มันขวาง
ก็คือที่ท่าปลาหนองจัน
ต้องแลไปเทียบเรือหาปลาดีกว่า
ปลาแล้วก็จะมีการไหว้ครับ
ไหนคนลงไม่เห็นมีคนมาเลย ไม่มีคนลงนะหนูว่า
บอกนี่เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ครับ แล้วก็
อย่าให้มันขวางไว้นะครับ มันจะพาเรือเรา
ที่ก็จะเป็นที่
ไปไม่ตรงทิศทาง
ที่
กับมันหนัก
ก็จะมีรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับ ปั่นจักรยานมาถึง
เออ เออ เออ
ท่าปลาหนองจัน
พี่นาคนจับแล้วจับให้สั้นๆกว่านั้นอีกครับ
ระยะทาง 3 กิโล มันเป็นมินิ
อ๋อ ให้มันชิดกัน
ครับ
ใช่ ใช่
เหมือนเราทำเป็นมินิไตรกีฬา
เรือลำใหญ่ กับมันจังบังคับทิศทางได้ง่าย
ตอนนี้น่าจะ
เตรียม เตรียม เตรียมขึ้นมา คิวต่อไป เชิญ เชิญ คิวนี้พร้อมแล้ว มาเลย มาเร็ว เออ มาเปลี่ยน เออ
ใครลงมาก็ลงมาค่ะ ถ้าไม่ลงเราจะไปต่อนะคะ
นี่เป็นความฝันครับ แล้วฝันจะเป็นจริง
โอ้ย คักอีหลีพี่น้องเอ้ย
ไม่มีคนลงเราจะไปต่อ
คุณลำดวนสวัสดีครับ ปทุมธานี ธรรมศาสตร์ แจ่มดีครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ ดูนะครับ นี่กำลังมองนะครับ นี่บรรยากาศของการไหลมองครับ เขาเรียกหาปลาในลำน้ำโขงนะครับ โอ้ คัก เด็ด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 พี่น้องมื้อนี้
เดี๋ยวขออนุญาต
ถือว่าเป็น
พยักปล่อยมือก่อน
เป็นงานแบบสุดยอดนะครับ วันนี้นะ เราพาพี่น้องลงมา
ถ้าไม่มีคนลงเราไปต่อเนาะ
เออ
ถ้าจะลง
นี่ครับ ดูเรือหาปลาครับ ธรรมชาติมากเลยนะครับ ธรรมชาติมากเลย
จะลงแล้วเหรอ
ครับผม เราเปลี่ยนคนอื่นมา
ปล่อยเลย ปล่อยเลย
เสร็จแล้วเก็บคนละ 50 บาท
สุดยอดเลยครับ
เออ จ่ายมื้อใดก็ได้ แต่ว่าค่ากาแฟนี่ 10 บาท วันนี้ผมขออนุญาตเลี้ยงกาแฟเด้อ เออ
เสื้ออาจารย์พินเบอร์อะไร เสื้อ
ต่อไหม เราจะไปต่อ
เสื้อชูชีพเบอร์อะไรครับ
ไปต่อ เพราะว่าใครอยาก
สวัสดีครับ ลุงปีเตอร์สุดหล่อ สวัสดีครับ คุณสแตมนะครับ สวัสดีครับ
จับให้มันแน่นก่อน เออ
อาจารย์นก
อาจารย์นกลง
เชิญครับ
อาจารย์นกลงมาเลย
พี่จิตรล่ะ พี่จิตรอ่ะ ลูกพี่ใหญ่คู่ค่อยไปใส่
ที่เรามีหน้าที่ถางไม้อย่างเดียว
ผมมา
จับเรือหน่อย หนูจะไปนั่งข้างเรือ
ก็ถางป่า
เอาชูชีพให้ครูผมก่อน
มาต้นไม้อยู่น่ะ
ครูสอนถ่ายรูปกันน่ะ
โอ๊ย นั่งได้ไหมเนี่ย มันไม่ได้เนาะ หนูเหยียบมา หนูจะนั่งตรงนี้
เอาแว่นให้คนอื่น
ได้ไหมอ่ะ
โทษทีพอเอามาเอาแว่นใส่มานี่ ขอถ่ายรูปภาพ
หนูอยากนั่งตรงเนี้ย
เฮียหันมาทางนี้ด้วยเด้อ
น้องสีไปเอาโทรศัพท์ยังทันนะ
บรรยากาศน่ามาเที่ยวจังจังคุณปีเตอร์ว่าซั่น โอ้ยบอกเลยครับว่านครพนมนี่สุดยอดมากนะครับนครพนมนี่
มาเลย
ดันเขาแน่นก่อนเออ
แม่
โอเค
คนน่ะจะตกน้ำแต่เรือ
กึบดูดูดู อันนี้ที่เห็นอยู่นะครับไกลๆนะครับ สีเหลืองๆนี่ครับคือเรือคายักนะครับของทีมเรานะครับ ตอนนี้ปล่อยออกไปไกลแล้วนะครับ
หนูเหรอ
ส่วนในเรือเราก็จะมี
พี่เตอร์ขอพายค่ะ
เฮียเปียกนะครับ จากเสียงทิพย์ไฮเทคนะครับ หรือเสียงทิพย์เอสตาร์นะครับ
มองโน้นหน่อยค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เรียนด็อกเตอร์อยู่ครับรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ หัวข้อที่ผมเรียนก็คือการทำดุษฎีนิพนธ์ก็คือ การเพิ่มรายได้ให้ภาคประชาชน ผ่านวิสาหกิจชุมชนนะครับ ดังนั้นก็ที่นี่เป็นการเพิ่มรายได้ให้ภาคประชาชนรอบละ 50 บาทนะครับ นี่ก็ชาวบ้านเขาก็ใช้เรือตัวนี้ เราก็ใส่ชูชีพนะครับ แล้วก็ใช้ได้นะครับ ส่วนกาแฟก็เป็นของกองแรมเหมือนเดิม 10 บาทนะครับ
กาแฟจากกองแรคอฟฟี่
ครับใช่ใช่เพราะเรา
แก้วละ10 บาท
เรามีเงินกองทุนให้ชาวบ้านเขาได้เบิกตัวนี้ไปใช้ได้เลยครับกำไรชาวบ้านไป
ครับผม
ก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเข้ากองทุนเสริมสุขนี่นะครับ
อ๋อ
ครับเรือเราก็ซื้อมาจำนวน 4 ลำนะครับ แล้วก็ให้ชาวบ้านเขามีรายได้เขามีรายได้แล้วเขาก็ส่งมาให้เรานะครับ
ครับผม
ถ้าผมจะจบได้ต้องผลงานครับ
<laughs>
<laughs> อาจารย์ไม่ให้เขียนครับ เพราะว่าเขียนมีคนเขียนให้ครับ
อาจารย์อย่าลืมลงในชมรมจักรยาน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ลงมาเที่ยวเด้อครับเด้อ
มันหนูยืดขาไม่ถูกเก็บ
นี่ครับ ลงมาเที่ยวนำกัน
ต่อครับมีมาอะไรดีๆมาเยอะแยะมากมายครับ
เอาเฮียเปียกจะได้ออกกำลังกายมั้ง
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปจัดคิวก่อนครับพวก
อ๋อ มันจัดที่นั่งได้นี่
อันนี้ถ่ายรูปสวยนี่ใส่แว่นนะ
จริงเหรอคะ
มีแว่นสกีนะโอ้จะถ่ายรูปมันสวยก็เยอะเลยโอ้โหเชื่อตากล้อง
เฮียฝากใส่ตะกร้ารถหนูหน่อยเลยตะกร้ามอเตอร์ไซค์
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเอารถผมอันนี้ขออนุญาตขึ้นก่อนเด้อ
แล้วขึ้นทางนี้ทาง
จับจับจับ
นี่มาขึ้นทางโน้นนี่นะ
จับจับจับ
ถ่ายเรือถ่ายเรือ
ถ่ายเรือ
ทางตรงแรขึ้น
นี่เหยียบมันนี้ก็ได้นี่ง่ายดี
โอนเลยเด้อโอนแล้วก็ไปซื้อ
อันนั้นคนช่องไทยคนไทยฝากของด้วยครับนะ เข้าไปดูได้เลยนะครับ
กาแฟกาแฟเรือ
เข้าไปดูได้เลยนะครับกำลังไลฟ์สดเช่นเดียวกันใช่ไหมอาจารย์
เรือโดนยุบแล้ว
กำลังไลฟ์สดเหมือนกันนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ
นี่นะ
ช่อง
กับช่อง YouTube
คนไทยฝากของนะครับ
มอเตอร์ไซค์จอดหน้าร้านพี่แล
ส่วนนี้คือเรือไหลมองหาปลาครับพี่น้อง
ได้ค่ะได้
ครับผมสิไล่ไปเรื่อยๆนะครับเด้อ
จอดหน้าร้าน
จนกว่าบ่มีสัญญาณพุ่นละผมจะไล่สดไปเรื่อยๆครับ ส่วนฝั่งทางหน้าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือพระธาตุเมืองเก่าหรือว่าพระธาตุศรีโคตบองนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นสูงล่ะ อย่าเอาแขนออกไปเด้อครับเหือหะเด้อ
เอารถใครอยากได้แขนไหม
อันนั้นไผนะ พี่ทัศน์บ่นะ เพิ่นนั่งไปกับไผอะพี่ทัศน์นะ
กับใครบ่รู้
คุณตาคนไหน
อ๋อ
มีใครลงมาไหมคะ ยกมือหน่อย ยกมือค่ะ ใครลงมา ไม่มาแปลว่าโบกมือแปลว่าไม่มา พี่คนนี้ลงหรือเปล่า
ไม่ แม่ค้าขายปลาเนี่ย
คนนี้ใคร
ถ้ามาแล้ว
ถ้าไม่มา
เอานี่บรรยากาศสดๆ เด้อพี่น้องเด้อ งานที่ปีหนได้ยังได้พากันลงมา
มาคนเดียวสบายดีกว่า
ว่าเป็นการโปรโมท
อ่ะ คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับ ใครที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับ ใครที่กำลังชมอยู่นะครับ ช่วยคอมเมนต์แล้วก็แจ้งพิกัดให้หน่อยครับว่ารับชมจากที่ไหนนะครับ รับชมจากช่องทางใดนะครับ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาให้หน่อย นี่ครับเรือของเรานะครับ แบบนี้เลย บริการนะครับ เที่ยวละ 50 บาทนะครับ เที่ยวละ 50 บาท
โขงด้วยกันนะคะ
เที่ยวละ 50 บาทนะครับ มีชูชีพให้ใส่นะครับ มีชูชีพให้ใส่
200 บ่ ปลาอยู่บ้านก็ยังไม่กินเลย ยังเป็นเกล็ดอยู่เลย
มาลงมาพี่น้อง
ว่ายกองแลพายเก่งจัง
เนาะ ขนาดแกพายเรือเหล็กยังไปนะ
เออ
ตอนผมลงไปพายนะก็ลุงแล ที่เขาเอาเรือลงมือแรกอะนะ
กองแลก็พายทวน
ให้ได้จังหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา
ได้ออกกำลังกาย
กองแลก็พายทวนน้ำด้วยนะ
ลงเรือน้อยลอย
มันยิ่งนิ่มยิ่งพายยากเนาะ
สายชนห้วยระหาร
เรือเนี่ยยิ่งนิ่มยิ่งพายยากนะครับ เรือต้องแข็งนะครับ
ใช่เหรอ
ขอบคุณ FC นะครับ ทั้งสองช่องทางนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ
มันก็เป็นเศษ
กองตากองแรกครับ เราพายเฮือเก่ง ขนาดเฮือเล็กลำบักใหญ่หนึ่งครับ พ่วงกับเฮือนี่เราก็ยังเอาไปได้
ตรงนี้
โอ้ย มีทีมงานแจวข้างหลังอยู่
ให้สีช่วยพายไหม พายไหม
ช่วยใครพาย
นี่ครับ อยู่ข้างหลังเขานี่ พี่อาร์ต พี่อาร์ตครับ เป็นนายแจวครับ นายแจว
แล้วน้ำเข้านี่ไม่ตักออกกันเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเอาไว้แช่เท้าอย่างนี้
เดี๋ยวหนูไปคอมเมนต์ต่อ
เออ เพราะว่า
ไม่มีคอมเมนต์ เพราะว่าแดดส่องตาอาจารย์สมบัติ
ใช่
เลย
มันไม่โชว์ มันไม่โชว์
อาจารย์ไม่ถนัด อาจารย์กลัวตกน้ำ
เออ
เสียดายไม่เอาโทรศัพท์ลงมาไลฟ์สดเนาะ
เออ
โอ้ย บรรยากาศแม่พี่น้องคัก
ไลฟ์สด
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเฮือมันครับผม เบิ่งเพิ่นนั่น เพิ่นหาไหลมองหั้นนะ เบิ่งท่าฝีพายหั้นนะ
โอ้โห
เออ โห
ทำไมชิลจังเลยอ่ะ ลำโน้นอ่ะ ปีเตอร์
นอนสว่างครับ
ข่าวฟ้า
เออ ไหลมองดิสะ
ลำโน้นชิลมากเลยอ่ะ
น้ำแรงจัง จังหวะน้ำแรงเนี่ยเลย
ปลายังหัดตะเล ปลาตองนี่เนาะ ม้วนหางแบบนี้เนาะ แม่นเข้ามองแล้วบ่
ปลาตองบ่อ้าย
มองน้อยไปมองน้อย
อุ้ยข้างหลังเต็มเลยเรือ
มาตรฐานขนาดนี้
บรรยากาศดีมากๆเลยครับ บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้บอกเลยนะครับว่าบรรยากาศดีหลายนะครับ ม่วน สวัสดีนะครับ
เลยนะคะ อาจารย์สมบัติคะ
ใช่ใช่
นี่แหละ ค่ะ
พี่นาผูกแบบนี้พี่จะได้ไม่ต้องมาไม่ต้องจับให้
มาเด็กท้ายทั้งสอง ทั้งท้ายทั้งหัวทั้งท้าย มีบริการ ท้ายเหือให้น้ำ
ไม่ได้พาย
ใช่ครับใช่ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ พอลงน้ำโขงมานี่ พอลงมาอยู่ในน้ำโขงเนี่ยสัญญาณมันจะไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยแรงเจ้าสมบัติใช้คลื่นอะไรครับนี่
ของแรงในเพเจ้า ใครเพเจ้า
ต้องสีไปกับ
นี่ไงเห็นบ่
ผู้กองกับ
ใต้ใต้จุบจุบจุบเรื่อง
อันนี้ริมฝั่งโขงเด้อครับนี่
อันนี้ก็สัญญาณไม่ค่อยเสถียรเหมือนกัน
การนกไปเดี๋ยว
เอาเป็นยัง